ไม่ต้องบินให้สูงอย่างใครเขา จงบินเอาเท่าที่เราจะบินไหว
พูดคุยความรู้สึกหลังดูตัวอย่างสุดท้ายของ The Fantastic Four First Step นะครับ ต้องบอกเลยว่าโห โคตรน่าตื่นเต้นอ่ะ ผมร้องว้าวกับหลายฉากมากๆ ซึ่งไอตัวอย่างเนี้ยมันก็มีดราม่าบ้างว่าแบบเฮ้ย ตัวหนังเนี่ยควรจะเก็บอะไรไว้เซอร์ไพรส์ในโรงภาพยนตร์บ้างนะ แต่ก็มันก็เก็บไว้แหละไอสิ่งหนึ่งที่ตัวอย่างเนี้ยคือเก็บไว้ที่สุดเลยนะ คือใบหน้าที่แท้จริงของกาแล็กตัสครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้โอ้โหเราเห็นแบบร่างกายกาแล็กตัสเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นหลังหัวท้ายทอยลำตัวนิดๆหน่อยๆ หรือรวมถึงส้นตีนเนี่ยน่าจะเห็นเยอะสุด อุ๊ยท่านผู้ขอโทษท่านผู้ชมเท้า มันแบบเพิ่งทำคลิปธี่หยด3ไงมันก็เลยแบบติดคำว่าส้นตีนของพี่ยักษ์นะครับต้องขออภัยท่านผู้ชม ซึ่งแบบเป็นอะไรที่เท่มากมันรู้สึกกาแล็กตัสมันมีความแบบน่าเกรงขามมันมีความน่ากลัวมันมีความเท่ดุดันไม่เกรงใจใครอย่างบอกไม่ถูกนะครับและอีกอย่างหนึ่งที่ตัวอย่างเนี้ยให้มากกว่าตัวอย่างอื่นๆเลยนะคือเรื่องของพลังของสี่กายสิทธิ์คือเราจะเห็นว่าทุกตัวเนี่ยโหได้ใช้พลังอย่างเต็มที่แล้วไหนจะเป็นรีดริชาร์ดที่แบบได้ใช้พลังยางยืดเราได้เห็นแล้วว่าเปโดรพาสคาลยางยืดเนี่ยมันเป็นเยี่ยงไรนะครับ หรือจะเป็นซูซานสตรอม Invisible Woman ของเราโอ้โหใช้คลื่นพลังสุดยอดมีล่องหนนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ทางด้านของจอห์นนี่สตรอมหรือ Human Torch ของเราโอ้โหต้องบอกเลยว่าเล่นของเยอะมากโชว์พลังไฟมานี่โอ้โหเกือบแต่ทั้งตัวอย่างเลยท่านผู้ชมหรือรวมถึงคนสุดท้ายของทีมอย่างเดอะติงหรือเบนกริมก็ตัวละครนี้นี่ในตัวอย่างยังไม่โชว์พลังอะไรมากยังไม่แบบระเบิดระเบ้อแต่ว่าโชว์ skill ในการที่ขับเครื่องบินเก่งหรือรวมถึงพี่แกเนี่ยมีการไว้เคราตามฉบับ comic ด้วยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เปรียบเทียบซึ่งเป็นอะไรที่ มันก็ดูแปลกๆตลกนี่นะผมว่ามันดูฮาดีมันเป็นอะไรที่แปลกอ่ะผมไม่นึกว่าผมจะเห็นเดอะติงมนุษย์หินของเราเนี่ยมีหนวดมีเคราเนาะใครจะไปนึกว่าก้อนหินจะมีหนวดถูกป่ะซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าจะ impact หรือว้าวที่สุดในตัวอย่างนะซึ่งต่างชาตินี่โอ้โหคอมเมนต์กันว่าแบบอุ้ยเดอะติงมีหนวดตาม comic โอ้โหแบบทางด้านของคอมเมนต์แบบเนี้ยคือมีเยอะมากแล้วก็จะเผยให้เห็นว่าฉากที่ทางด้านของ Silver Surfer เนี่ยมันมาบุกโลกมันก็บอกแล้วแหละว่าโลกใบนี้มันจะต้องตกเป็นเป้าหมายมันจะต้องโดนกาเล็กตัสเนี่ยเขมือบและดูถ้าทางทีม Fantastic Four ช่วงแรกเนี่ยน่าจะทำการเขาเรียกว่าเจรจาแต่ดูสุดท้ายท้ายสุดแล้วใครจะไปนึกว่าไอ้คนที่เราไปเจรจาแม่งตัวเท่าเป้งท่านผู้ชมตัวเบันเริ่มเลยซึ่งในตัวอย่างเราเห็นว่าทีม Fantastic Four เนี่ยน่าจะตกใจมากแล้วบอกฮานี่มันตัวอะไรวะเนี่ยหลังจากนั้นก็แบบหนีขึ้นเครื่องบินแล้วก็กลับโลกกันเลยซึ่งผมมองว่าน่าจะเจรจาไม่เป็นผลแล้วก็แบบโอ้โหกาแล็กตัสใครจะไปคุยอย่างแม่งรู้เรื่องวะมันจะเขมือบดาวมันจะกินให้ได้ท่านผู้ชมซึ่งเราก็ต้องมารอดูว่าจะปราบกาแล็กตัสยังไงนะซึ่งใน comic มันก็มีวิธีปราบอยู่หลายอย่างรวมถึง Ultimate Nullifier ด้วยที่ไว้ปราบกาแล็กตัสนะซึ่งเราไม่รู้ว่าใน Fantastic Four ฉบับนี้เนี่ยจะมีหรือไม่ เพราะในตัวอย่างเราจะเห็นฉากหนึ่งว่าที่รีริชาร์ดเนี่ยเป็นยางยืดแล้วเอาไอ้เสายาวๆอะไรเนี่ยทิ่มไปที่ขากาเล็กตัสซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้นั่นมันเป็นแท่งเหล็กธรรมดาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นหนึ่งในสิ่งประดิษฐ์ของรีริชาร์ดที่จะสามารถปราบกาเล็กตัสได้ลงได้ รวมถึงทางด้านของตึกแล้วกันตึกแบ็กสเตอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าตึกข้างๆของมันเนี่ยมันเป็นเหมือนอะไรไม่รู้เสายาวๆเลยผมจะขึ้นภาพให้ดูนะเพราะเราไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร เราเรียกมันไม่ถูกนะท่านผู้ชมและในตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันปล่อยคลื่นแสงออกมา ซึ่งผมเดาแล้วมีทฤษฎีว่ามันอาจจะเป็นเหมือนเชื่อมต่อกับแกนกลางโลกหรือเปล่าที่จะเอาไอ้ดาวดวงนี้เนี่ยย้ายไป Earth 616หรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ซึ่งไอ้แสงลำแสงนั้นนะมันส่องขึ้นไปบนท้องฟ้าผมไม่รู้ว่ามันส่องไปเพื่ออะไร แล้วมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า หรือรวมถึงการปรากฏตัวของแฟรงคลินริชาร์ดที่โผล่มามากขึ้นมีฉากมากขึ้นนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่าน้องเป็นทารกอ่ะมันจะมีบทบาทอะไรมากไหมนะ ซึ่งไม่รู้จะโชว์พลังอะไรนิดๆหน่อยๆหรือเปล่าอาจจะแบบเผลอใช้อย่างเงี้ยถึงแม้จะเป็นเด็กแต่ว่าตาม comic คือพลังแม่งเทพจัด ซึ่งเราก็ต้องมาดูอีกว่าไอ้ปัจจัยที่กาเล็กตัสมันบุกมาโลกเนี่ยมันหวังมาเขมือบโลกอย่างเดียวหรือเปล่า หรือว่ามันหวังเห็นแววพลังของเด็กคนนี้ด้วย ซึ่งเราก็ต้องรอดูกันต่อไป เพราะว่าแบบเป้าหมายมันมีหลายอย่างมากแบบเรายังไม่รู้ ซึ่งเราต้องไปหาคำตอบเองในโรงภาพยนตร์ สิ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะพูดปิดคลิปก็คือทีม Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าจะสู้กาเล็กตัสได้ไหมครับ หรือสรุปสุดท้ายแล้ว Earth นั้นโลกนั้นมันจะแตกดับไป มันเลยเป็นสาเหตุที่ว่าทีม Fantastic Four ทีมนี้เนี่ยนั่งยานอวกาศมา Earth 616 เหมือนในท้ายเครดิตของ Thunderbolt น่าสนใจนะคุณผู้ชมมันเป็นอะไรที่ปลายเปิดมาก ซึ่งเราก็ต้องมารอดูต่อไปว่าไอ้โลกของ Fantastic Four เนี่ยมันจะเป็นเยี่ยงไร ซึ่งบางคนก็บอกว่าเอ้ยทางด้านของแฟรงคลินริชาร์ดอาจจะเผลอใช้พลังขึ้นมาบิดเบียนความเป็นจริง แล้วกาเล็กตัสก็หายไปเลย แล้วโลกก็ปลอดภัยและทีม Fantastic Four แต่นั่นก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ผมยังขัดใจอยู่ว่า แล้วทีม Fantastic Four มา Earth 616 ทำไม เขาแพ้กาเล็กตัสหรือมาขอความช่วยเหลือ หรือมาบอกลางร้ายที่ด็อกเตอร์ดูมจะมาบุกอะไรยังไง ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับคำถามมีเยอะมาก ซึ่งโอ้โหมันทำให้ผมอยากดูจนใจจะขาด ไม่รู้จะพูดอยากดูไปอีกสักกี่ล้านคำ แต่ก็ต้องบอกเลยว่า อยากดูสมสุด เอ้ย อยากดูสุดๆสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ OatArtist กันด้วยนะครับ พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ